หากว่าเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะเป็นทางข้ามทางรถไฟนะครับ ถ้ามีรถไฟมาเขาก็จะปิดแผงกั้นมา แล้วเราก็จะมาอยู่ในตรงนี้นะครับ มันเป็นเนินเนินสูงนะครับ ให้เราทำยังไงฮะ ให้ท่านทำการใส่เกียร์หนึ่งไว้นะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วก็เหยียบเบรก เหยียบเบรกไว้ แต่ถ้ารถไฟผ่านไปแล้วเขาเปิดที่กั้น แล้วมันมีรถด้านหลังที่จอดท้ายเรา เราจะทำยังไงไม่ให้มันถอยไปชนรถด้านหลังนะครับ เคล็ดลับก็คือให้เราทำการปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยช้าๆนะครับ จนรู้สึกว่ารถมันเริ่มมีอาการสั่นตึงๆ นิดนึงนะครับ แล้วให้เราปล่อยเบรกนะครับ พอเราปล่อยเบรกไปแล้ว รถก็จะเคลื่อนไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับ อ่า แล้วก็เหยียบคันเร่งนิดนึงเพื่อที่จะส่งสามารถส่งรถไปได้ เคล็ดลับแค่นี้ครับ รถก็จะไม่ถอยไปชนรถด้านหลังแล้วนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปอะไรมา ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะให้คนอื่นที่ยังไม่ทราบที่ยังไม่รู้นะครับ ได้ได้รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนั่นเอง